อ่า สวัสดี วันนี้เรามีเกม IdentityV กับสกการกระกิ่ง ซี โอ เอ จ้ะ ซึ่งได้มานานแล้วอะแต่เออเอาตามตรงคือ คิดว่าลืมลงน่าจะไม่ได้ลงแหละ คิดว่านะจำได้เหมือนกัน ก็เลยเอามาเล่น ส่วนตอนนี้ก็ยังเฮงไม่มีเครื่องประดับหรอก <laughs> เพราะปกติไม่ได้เล่นกิ้งก่าด้วย อืม ยอมแพ้ <laughs> เอาความจริงแอบมกนะ <laughs> ถึงรู้ว่าเป็นหน้ากากก็เหอะ โอเค เดี๋ยวไปลงเกมกันเลยดีกว่าเนาะ เก่งแก๊กดอกกันอีก <laughs> อืม ค่อยเป็นไงกับจุกนี้แต่มันเป็นจุกดีถือว่าดี ดีกว่าจุกที่เออก็ขาวอะ คือก็เป็นจุกที่วิ่งหาเพื่อนแค่คือ วิ่งหาเครื่องที่ไม่ใช่หาเพื่อน หาเครื่องแค่คือเพื่อนปั่นอยู่ก่อนทุกที ดูซ้ายดูขวากันอ๋อมีของแล้ว คงโดนแล้ว งั้นเราปั่นได้ แกเอะเออว่างี้เหรอ เดี๋ยวแย่งเครื่องกันหรอกกลางก็คือเราไป อ๋อ เครื่องปกล็อกพอดี ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ โอ้ หมอเก่งนะฮะ อ่าลงแล้วแกก็นะ คิดว่าจุกเดียวเอ้ยจุกนานแล้วนะ ถ้าเป็นข้างคงโกงตั้งแต่แรกก็ให้เล่นเป็น สักกะอย่างก็กาม แต่ว่าวิ่งไป กรุณาใจเย็นแกโปรดฟังคำสักหน่อย พอดี เกือบดึงดึง เอา คิดว่ากับกีเหงาไม่เอาเหรอ เสียเกาะเลย บอกกลางกงอะ ช่วงช่วงนี้คือมันกระตุกมากเลย กระตุกแบบไม่ไหวอะ โอเค ต่อกัน เราๆหน่อยเราๆหน่อย เราๆสักนิดนึง มาเก็บไก่เฮะปั๊บ เงา โอ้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  เอ๊ะเอ๊ะ เอา <laughs> ไปเอา เอ็ม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยเอ้ย แสงกวีไปห้องอื่นบ้างเถอะนะ ไม่เข้ามาวงแถวนี้ เดี๋ยวเงียงคือเรื่องเอาเงียง นิ่งไว้ จริงๆจริงในมุมแบบเนี้ยไม่เอาลูกกามามันก็ยากจริงอะ ที่จะหาเจอ เก็บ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  เก็บเก็บแล้วค่ะแกงเกอร์ พวกเราก็เกือบกันแค่งานของงาน ปังค่ะปัง เก็บ กำลังปังค่ะกำลังรีบปัง เพื่อนอึบไว้นะอึบไว้ เพราะเธอคงอึบไว้ อีกนิดนึง ขออีกนิดนึง อ๋อเมื่อกี้ก็ผมเลย ไม่ขมอง เอาเอาไงชีวิตดีเอาไงกับชีวิตดี เอาไงดีอ้า แม่มุมยิงใจ แม่มุมยิงใจ แมงมุมจริงไง โอเครอรอ เอาขึ้นให้ได้นะ โอเค ตอนนี้ก็รออย่างเดียว โอเค นี่คือไปอะค่ะ หนูไปอะค่ะ เก็บยายแป๊บ เออกาก่อย พวกเราเอาไงดี เรื่องเราเอาไงดี ไปเลยมะ เอาเหมือมะ โอเค งั้นเราไปนะ